ในฐานะที่เป็นเภสัชกรและมีธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องลดความอ้วน โดยใช้หลักการนวดและโภชนาการที่ถูกต้อง จะเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีการโฆษณา เพื่อให้ลูกค้าได้รู้จักเรา ก่อนหน้านี้ดิฉันได้โฆษณาตามนิตยสารเพื่อสุขภาพและความงาม และลูกค้าเมื่อมีความสนใจ ก็จะโทรศัพท์เข้ามาสอบถามหาข้อมูลเพิ่มเติม แต่ปัจจุบันนี้พบว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนไปค่ะ ลูกค้ามักจะมีความต้องการที่จะหาข้อมูลด้วยตัวของตัวเอง ตามสื่อออนไลน์ต่างๆ เพื่อที่จะสอบถามกับผู้ที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วด้วยตัวเอง และเพื่อเปรียบเทียบข้อมูลที่ตัวเองมีอยู่ ดังนั้นดิฉันจึงต้องเปลี่ยนการโฆษณาตามสื่อออนไลน์ เช่น Facebook เว็บไซต์ และ ไลน์ เพิ่มขึ้น เพื่อให้สอดคล้องกับพฤติกรรมของผู้บริโภคณปัจจุบันนี้ แล้ววันหนึ่งดิฉันก็ค้นพบธุรกิจ Online คือ iPower Online System ซึ่งเป็นธุรกิจที่ง่ายมากๆ สามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลา ทำได้ หนึ่งร้อยสิบหก ประเทศทั่วโลก และที่สำคัญสามารถทำร่วมกับธุรกิจที่ดิฉันมีอยู่ในปัจจุบันนี้ได้ด้วย ดิฉันจึงมีธุรกิจใหม่เพิ่มขึ้น และมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ